พฤกษาพันธ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย แซะ ต้นไม้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ดินแดนที่เป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชในอดีต มีชื่อเรียกหลายชื่อ ชื่อที่ชาวตะวันตกนิยมเรียกกันมาจนกระทั่งต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ คือลิกอ สันนิษฐานว่าชาวโปรตุเกสที่เข้ามาติดต่อค้าขายในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเป็นผู้เรียกก่อน โดยเพี้ยนมาจากคำว่า นคร ส่วนชื่อนครศรีธรรมราช มาจากพระนามของกษัตริย์ผู้ครองนคร คือพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช ซึ่งมีความหมายว่า นครอันเป็นสง่าแห่งพระราชาผู้ทรงธรรม ในสมัยอยุธยา เมืองนครศรีธรรมราช มีฐานะเป็นเมืองชั้นเอก คู่กับเมืองพิษณุโลก มีขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ระดับเจ้าพระยาเป็นเจ้าเมือง นครศรีธรรมราช เป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองในภาคใต้ รองจากสุราษฎร์ธานี มีต้นแซะ เป็นพันไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัด แซะ เป็นพันไม้ป่าเบญจพรรณ ขึ้นได้ในสภาพดินทุกชนิดที่มีแสงแดดจัด ต้องการน้ำและความชื้นปานกลาง พบมากตามชายป่าดิบชื้นภาคใต้ ที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สิบถึงห้าสิบ เมตร มีชื่อเรียกอื่นๆอีก เช่น สุราษฎร์ธานี เรียกกะแซะ นราธิวาส เรียกยีนิเกะ ทั่วไปเรียกพุงหมู แซะ เป็นต้นไม้ผลัดใบ สูง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร เรือนยอดเป็นพุ่มทึบ เปลือกสีน้ำตาลปนเทา แตกเป็นสะเก็ด ล่อนเป็นแผ่น ใบประกอบรูปขนนก ใบย่อยออกตรงกันข้าม สามถึงห้า คู่ และมีใบย่อยปลายก้านอีกหนึ่งใบ แผ่นใบย่อยรูปขอบขนานแกมรูปใบหอก ดอกรูปดอกถั่วสีแดงแก่ม่วงทึบ กลิ่นหอม ยาวประมาณ สอง เซนติเมตร ออกเป็นช่อตามปลายกิ่ง ออกดอกเดือนมกราคมถึงเมษายน ผลเป็นฝัก กว้าง สี่ถึงห้า เซนติเมตร ยาว ห้าถึงสิบ เซนติเมตร มี หนึ่งถึงสาม เมล็ด สีน้ำตาล กลมรี ผลแก่หลังจากออกดอกประมาณ สอง เดือน ใบอ่อนของแซะ นิยมรับประทานเป็นผักสด เปลือกต้นใช้ย้อมผ้าให้สีแดง